ตลาดล้านเมือง โดยท่านประดิษฐ์เหลืองทองเจริญ ผู้จัดการทั่วไปตลาดล้านเมืองค่ะ ตลาดและประชาสัมพันธ์ค่ะวันนี้รับหน้าที่พิธีกรดำเนินการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ
เรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายอาคารล้านเมืองวิลเลจนะครับ126 คน แล้วก็รถเข็นหรือว่าผู้รับจ้างขนสินค้า 164 คน นะครับส่งเสริมสุขภาพตำบลสันทรายนะครับ แล้วก็ ทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้ที่มาร่วมกับท่าน นายกเทศมนตรี
ซึ่งเราถือว่าตลาดล้านเมืองนั้น เป็นสถานที่ ประกอบการขนาดใหญ่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็
ได้สนับสนุนในเรื่องของความรู้ต่างๆ แล้วก็แนะนำในเรื่องถ้าเกิด ที่จะ มีมาตรการอย่างไรนะคะให้
เรื่องของการป้องกันโควิด แล้วก็งดกิจกรรมเรื่องของร้านเบียร์ลงไป แต่เรายังคงกิจกรรมที่ให้ความสุขกับนักท่องเที่ยว เราปรับนะคะโซนล้านเมือง
นะครับ นิ่งก่อนนะครับ
สักครู่นะครับ มีหลายกล้องนะครับ